รัฐบาลพอใจ Pride Month นะครับที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเม็ดเงินเข้าประเทศและสอดคล้องกับพรบสมรสเท่าเทียมที่ไทยผลักดันสำเร็จเป็นประเทศแรกของอาเซียนครับ สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค.วิเคราะห์การจัดงาน Pride Month ตลอดเดือนมิถุนายนว่าช่วยสนับสนุนธุรกิจท่องเที่ยวการค้าและการบรรลุเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางทางการท่องเที่ยวของภูมิภาคหรือ Tourism Hub ภายใต้นโยบาย Ignite Tourism Thailand ของรัฐบาลที่มุ่งกระจายการท่องเที่ยวสู่ 55 จังหวัดเมืองน่าเที่ยวเสริมแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจผ่านการเป็นศูนย์กลางการจัดอีเวนต์ระดับโลก ซึ่ง Pride Month ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์การเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรของผู้บริโภคในกลุ่ม LGBTQIAN+ หรือ Pride Friendly Destination ทั้งไทยและต่างชาติที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูง โดยผลสำรวจของ LGBT Capital บริษัทที่ปรึกษาด้านการเงินยังพบว่าในปี 66 กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศทั่วโลกมีกำลังซื้อสูงถึง 4.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศในไทยมีกำลังซื้อ 2.6 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ข้อมูลบริษัทวิจัยตลาด Ipsos ซึ่งสำรวจประชาชน 22,514 คนจาก 30 ประเทศในทวีปอเมริกายุโรปและเอเชียช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 66 ระบุว่า 9% ของประชากรโลกที่บรรลุนิติภาวะระบุตนเองว่าเป็นกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศและประชากรไทย 9% ก็ระบุตนว่าเป็นกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเช่นกัน แม้จำนวนประชากรผู้มีความหลากหลายทางเพศในปัจจุบันอาจมีสัดส่วนไม่มากนักแต่คาดการณ์ว่าประชากรที่อยู่ใน Gen Z คือเกิดหลังปี 2540 มีแนวโน้มระบุตนเองเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศมากกว่าประชากรในกลุ่ม Millennial Gen X และ Baby Boomer สะท้อนเห็นได้ว่ากลุ่ม LGBTQIAN+ ถือเป็นตลาดผู้บริโภคสำคัญที่มีส่วนส่งเสริมเศรษฐกิจของไทย สนค.วิเคราะห์ว่าการจัดงาน Pride Month ยังมีส่วนช่วยสร้างรายได้ให้ธุรกิจเกี่ยวเนื่องโดยเฉพาะธุรกิจการจัดอีเวนต์ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มผ่านการจัดกิจกรรมภายในงานเฉลิมฉลองเกิดการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนท้องถิ่นโดยไทยเริ่มจัดงานเฉลิมฉลอง Pride Month เป็นครั้งแรกเมื่อปี 42 และปัจจุบันมีการจัดงานอย่างแพร่หลายในจังหวัดต่างๆโดยในปี 67 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงาน Pride Month มากกว่า 860,000 คนสร้างเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 4,500 ล้านบาท และเพื่อสนับสนุนให้ไทยมีความพร้อมเป็นเจ้าภาพ World Pride 2030 และได้ประโยชน์สูงสุดในเชิงเศรษฐกิจ ต้องส่งเสริมความเท่าเทียมทางสังคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงให้เห็นถึงการยอมรับและปฏิบัติต่อบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศอย่างเสมอภาค โดยต้องสร้างระบบนิเวศที่พร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัด World Pride 2030 รวมทั้งส่งเสริมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง เช่นซีรีส์วาย ซีรีส์ยูริของไทยที่ได้รับการยอมรับจากตลาดต่างประเทศ เพื่อเป็นกระบอกเสียงในการสร้างความรู้ความเข้าใจในประเด็นการส่งเสริมความเท่าเทียมของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ที่สอดแทรกไปกับการผลักดันสินค้าและบริการสู่ตลาดโลก ที่สำคัญรัฐบาลได้ผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมให้สำเร็จเป็นประเทศแรกในภูมิภาคอาเซียน ที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมและเป็นประเทศที่ 38 ของโลก